สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นตีวอลีกวันที่ 6 ประจำเดือนกรกฎาคมนะ ผู้กล้าสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์ทหารน้ำยาแล้วก็ทหารแคนก็ใช้ตามนี้เลย เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยนะ แคนฝั่งตรงข้าม บ้านตรงข้ามผมเป็นบ้าน 15 เหมือนกันนะมาเก็บผม3ดาวแล้วด้วยไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวเราไปส่องหน่อย โอเคเป็นบ้าน15ที่ ก็มี15เกือบทั้งหมดแต่ยังไม่ครบนะแต่ผมขอเพื่อความชัวร์ เพราะแคนตอนนี้ก็ค่อนข้าง อยู่ในสถานการณ์ลำบากนะเราจะมาพลาดเก็บดาวให้แคนก็ไม่ได้นะ โอเค จัดบ้านมากระจายตัวอาวุธได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าเสาลาวาเส้นเดียวค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับเรานะถ้าเป็นไปได้ เข้าไปพังน่าจะโอเคกว่าผมน่าจะเข้าทางด้านซ้ายมือ น่าจะได้ป้อมพุ2อันแล้วก็เสาลาวาสักอันนึงเครื่องยิงหินแล้วก็ ป้อมอินทรีคราวนี้ก็น่าจะคุ้มแล้วนะ เดี๋ยวเราปล่อย Royal Champion ลงไปทางด้านซ้ายก่อนเลย แล้วก็ปล่อยมันรับ damage สักแป๊บนึง แล้วก็ลงยาล่องหนเลย โอเคเดินเข้ามาข้างในนะ แล้วก็ลงต่ออีกขวดหนึ่ง เดี๋ยวเรา รอขวดต่อไปเราจะลงค่อมไปเลยนะค่อมไปให้มันไปตีป้อมนู้นแล้วก็ให้สายฟ้าจากรองเท้าบูทไฟฟ้าเนี่ย ช็อตทำ damage ให้มันพังเอานะแล้วก็ลงยาแผ่นดินไหวตัดเลือดป้อม ให้โดนสิ่งปลูกสร้างด้วยหลายๆอย่างยิ่งดีเลยมันจะได้คุ้มๆนะ เราได้เสาลาวาเส้นเดียวได้เครื่องยิงหินมาแล้วได้ป้อมอินทรีด้วยถือว่าคุ้มมาก เดี๋ยวเราฝืนเอากระต๊อบอีกสักอันหนึ่งแล้วก็เรียกกลับมาเลย โอเคถือว่าคุ้มมากเลยนะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาควีนยิงธนูยักษ์ให้โดน ป้อมพุโอเคสวยนะ จริงๆไอ สิ่งปลูกสร้างที่ธนูยักษ์ผ่านเมื่อกี้มันไม่ค่อยเยอะนะแต่ผมอยากเน้นไปที่ป้อมพุหน่อยเพราะว่ามันจะไม่เหลือเลยสักอันเห็นไหมมันเกลี้ยงแล้วเพราะเราพังเราแชมเปี้ยนพังไป2ควีนยิงอีก2แล้วเราก็ปล่อยทหารที่เหลือลงมาเลยปล่อยเก็บมุม2ฝั่งก่อนแล้วก็ปล่อยที่เหลือลงตรงกลางตามสูตรนะ ปล่อยแกนโวเดนแล้วก็ศิลาไปเลยแล้วก็เอาทหารมินเนี่ยนกับธนูเก็บนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใช้อมตะเลยนะผมกดผิดนะไอ ของมินเนี่ยนนะ <laughs> จริงๆยังไม่ได้อยากจะใช้นะแต่ว่า กดผิดจะกดอมตะแล้วก็ไปกดโดนของมินเนี่ยนแทนผมแช่ไปเลยนะแช่ไปที่เสามรณะ แล้วก็แช่ไปที่ บ้านกับ ตัว อาคม แล้วก็แช่ไปที่ซามูไรอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อให้ศิลาของเราไปพังได้ ไม่งั้นศิลาเราอาจจะร่วงก่อน โอเค ผมก็ปล่อยให้แชมเปี้ยนตามช่วยให้ปลาหอกติดจรวดตามไปนะ น่าจะไม่มีปัญหา จริงๆเราไม่บูทก็อาจจะเก็บ3ดาวได้ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าแคนเรา ค่อนข้าง ตอนนี้ลำบากอยู่พอสมควร จะพลาดเก็บดาวไม่ได้ <laughs> เพื่อความชัวร์เรายอมเสียน้ำยา เพื่อเอา3ดาวชัวร์ดีกว่าให้แคน โอเค ก็เก็บ3ดาวไปได้ในวันที่ 6 นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปครับ บ๊ายบาย